ไปไหนไม่ได้เราไปไหนไม่ได้ถูกไหมมันอยู่แวดวงว่ามีกีกับพวกครูอาจารย์
ครับ
วิชาความรู้มัน
โอ้โหเป็นเรื่องปกตินะ
ไป รอดไหมครับเจอมันก็เจอแต่ของดีรอดแล้วครับ
เยี่ยม
รอดแล้วครับรอดแล้วครับ
ผมผมถ่ายเฉพาะชื่อแต่ผมไม่เก็บวันที่ไว้
อ๋อเผื่อไปเชียงใหม่
ถ่ายถ่ายเก็บไว้
เนี่ยพอถ่ายก็จบกันเลย
ไม่ท้องครับไม่ท้อง
ปลอดภัยใช่ไหมปลอดภัยปลอดภัย
เป็นการประกวด เครื่องดนตรีไทยครับเครื่องเดี่ยวครับเป็นลักษณะของการประกวด เราเราใช้ชื่อว่าการประกวดดนตรีไทย ระดับชาติในเรื่องของการที่จะ ช่วยพัฒนา เด็ก นักศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นระดับ ประถมมัธยมอุดมศึกษา
อ๋อเราจัดสามระดับเลยเหรอครับ
สามระดับเลยครับเพื่อจะ เป็นการกระตุ้นให้ ให้เยาวชนเราเนี่ยเกิดการตื่นตัวในการที่จะพัฒนาในเรื่องของทักษะปฏิบัติดนตรีครับ
เป็นประเภทเดี่ยวคนเดียวหรือเป็นวงครับ
คนเดียวครับ
คนเดียวเหรอครับอ๋อแล้วก็ไปจัดจัดมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เป็นปีที่สองครับ
อ๋อฮะประเภทเดี่ยวนี่มีเครื่องดนตรีอะไรบ้างครับ
มีทุกทุกเครื่องมือเลยครับไม่ว่าจะเป็นวงเครื่องเป็นเครื่องสายไทยเป็นวงปี่พาทย์อะไรเงี้ยมีหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็น ระนาดเอกระนาดทุ้งฆ้องวงใหญ่ฆ้องวงเล็กมีมีครบหมดนะครับครบทุกชิ้นนะครับ
วันนี้เป็นรอบอะไรครับ
อันนี้รอบชิงแล้วครับรอบชิง
รอบชิง
ครับก็จะคนที่เข้ารอบมาเนี่ยจะเหลือสิบอันดับในแต่ละเครื่องมือครับ
ครับจัดมาสองปีนี้เห็นความแตกต่างหรือพัฒนาการยังไงบ้างครับอาจารย์เปิ้ล
ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้อง ต้องขอบคุณทางมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ ด้วยที่จัดประกวดศรทองครับทำให้เด็กเนี่ยส่วนใหญ่เด็กก็จะเดินสายประกวดหลายเวทีนะเราก็ได้อานิสงส์จากตรงนู้นมาว่าพอมาเด็กมาตรงนี้ปุ๊บเด็กค่อนข้างจะแข็งแรง แข็งแรงครับจากที่ทางทางมูลนิธิ จัดมาต้องหลายปีแล้วครับพอเด็กเด็กก็เกิดการพัฒนาแล้วพอเราก็เห็นจากที่ได้ไปเป็นกรรมการด้วยนะครับที่ที่
ใช่เพราะว่าเด็กบางคนก็
มาจากที่นั่นใช่ครับเพราะฉะนั้นเด็กก็จะ จะค่อนข้างที่จะแข็งแรง
มีพื้นฐาน
ใช่ครับพอทำทำให้เราได้ได้ดูได้เห็นอะไรที่พัฒนาการที่ดีของเด็ก เราก็เหมือนมามามาช่วยเติมเต็มครับ
ก็เป็นการพัฒนาอีกรูปแบบคือจากศรทองเป็นเพลงปกติธรรมดาของที่บ้านสมเด็จจะเป็นเพลงเดี่ยวใช่ไหมครับ
ครับส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเดี่ยวครับ
ครับ
ก็ก็ขึ้นอยู่กับระดับว่า เด็กมัธยมประถม เดี๋ยวนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเด็กเขาก็มีพัฒนาการที่ดีครับเพราะว่าเด็กบางคนอยู่ประถมก็ตีเดี่ยวตีอะไรกันเป็นได้ ครับ
ครับครับปีนี้ก็เป็นเป็นออนไลน์
ออนไลน์ครับออนไลน์เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์
ครับถ้าเอ๊ะปีปีแรกเป็นออนไลน์หรือเปล่าครับ
ปีแรกออนไลน์เหมือนกัน
อ๋อใช่เพราะเราเจอโควิดทั้งสองปี
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้แต่ถ้ามาเจอกันคงครึกครื้นมากเลยผมว่า
ครับ
ครับไงส่งกำลังใจเชียร์ให้จัดต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
แน่นอนครับ ครับผมครับ ครับขอบพระคุณครับ
เอาเฉพาะรังระนาดก่อนส่วนใหญ่เราจะดูอะไรว่าระนาดรางไหนเหนือกว่ารางไหน อะไรมีอะไรเป็นส่วนสำคัญในการตัดสิน
อ่าเสียง กลอน คือทาง
เสียง
กลอนแนว
กลอน ทางแนว
อ่าอันนี้เป็นเป็นปัจจัยที่
ครับ
แนวดีไหมเสียงดีไหม ทางดีไหมแล้วก็เรื่องต่อไปก็คือเป็นเรื่อง ลูกเทคนิคต่างๆ
ครับ
เช่นสะบัดสะเดาะตัวกลอน ดีไหมมือดีมือไหมแต่ว่าหลักๆเลยต้องเสียง
ฮะ
เสียงกลอน
ครูให้อะไรสำคัญที่สุดฮะ
เสียงเสียงมาอันดับหนึ่งนะ
เสียงยังไงถึงจะเรียกว่าเสียงดี
ก็เหมือนเราฟังแล้วมีความรู้สึกว่าสมมติว่าตี
หรือมีคุณภาพ
ระนาดรางเดียวกันนะพอคนนึงไปตีเอ๊ะเสียงมันดีกว่า
มันกลมกล่อมซ้ายขวาเท่ากัน
อ่า มันเท่ากันมันใส
แก้ว
มันใสมันแก้วมันฟังแล้วมันลอยไม่แน่นไม่คุกคักมือไม่มือไม่เท่ากันก็รู้แล้ว
ฮะ ฮะ
เนี่ยฮะประเด็นเสียง
อ่าหรือไม่หลุดไม่รั่ว
เนี่ย อ่าไม่หลุดไม่รั่วนี่คือความความสำคัญของระนาดแต่ถ้าเกิดว่าไปเอาแนว
ฮะฮะ ครับ
ก็เสียงไม่ได้เรื่อง
ไปเอาแนวเสียงไม่ได้เรื่องคือเร็วไปอะไรไปฮะ
เร็วไป เอ่อแนวมันไม่ คือจะองค์ประกอบที่สำคัญเนี่ยคือเสียงแนวกลอนสามอย่าง
เสียงแนวกลอนฮะ
อ่าถ้ากลอนไม่ดีก็ไม่น่าฟัง
ฮะไม่สละสลวยไม่สัมพันธ์กัน
ไม่สนับสนุนไม่สัมผัสไม่สัมพันธ์
ฮะฮะ
อันนี้คือหลักหลักของผมนะที่ผมเรียนมาเนี่ย
ฮะฮะ ฮะฮะ
อ่าส่วนปรเมตรเทคนิคต่างๆขึ้นอยู่กับความฝึกฝึกฝนของเราสะบัดดีไหมสะเดาะดีไหมต่อดีไหมรัวดีไหม
ฮะ ฮะ
อันนี้ถ้าดีมันก็ครบเครื่องฮะ
ฮะ
แต่ถ้าสามอย่างนี้ไม่ได้ต่อให้อื่นดีมันก็ไม่ครบ
ฮะฮะแล้วถ้าเป็นการประชันล่ะถ้าไม่ใช่เป็นการประกวดมันแตกต่างกันไหมครับครู
ประชันมันใช้ทักษะมาก ประชันแบบไหนเพลงหมู่หรือ
อ่าเดี่ยวเอาเดี่ยวเราพูดถึงเดี่ยว
เดี่ยว เดี่ยวเนี่ยมันก็เริ่มจับตั้งแต่ อ่าดู การตีเดี่ยวนะเราก็จะฟังว่าตั้งแต่ขึ้นเลย นะ ขึ้นมานี่ก็บ่งบอกแล้ว สมมติว่าขึ้นสะบัดดี อ่าสะบัดสมมุติว่าสะบัดขึ้นสะบัดนะคนนี้สะบัดดีแล้ว อ่าอีกคนหนึ่งสะบัดไม่ดี แต่ว่าอย่างอื่นดี ฉะนั้นก็ต้องดูภาพรวมหลายอย่าง
ครับ แต่ประชันมันมี ต้องมีการแก้ทาง แก้เพลงอะไรกันด้วยใช่ไหม?
อ่าอันนั้นอันนั้นเรื่องเป็นข้อไอ้นั่นเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าสมมติว่าเราประชันเนี่ยว่าเราต้องการฟังว่าใครตีดีกว่ากันเนี่ย
อา ครับๆ อา
มันต้องดูภาพรวมทั้งหมด
ใช่
เราต้องวัดมีข้อดีข้อเสีย
แต่ละเวทีก็ไม่เหมือนกัน
อ่าแต่ละเวทีไม่เหมือนกัน
ครับๆ บางเวทีก็คนเฮ อะไร งี้
ใช่ใช่ฮะ
ครับ
แล้วเวทีเนี่ยบางคนเชียร์บางคนมันไม่ชอบมันก็ไม่เชียร์บางคนมันชอบมันก็เชียร์
อ๋อกองเชียร์ใครเยอะ
อ่าใช่อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมชาติ
<chuckles> เรื่องปกติ เรื่องปกติ
อ่าทีนี้ว่าแต่โดยส่วนมากแล้วดนตรีไทยเนี่ยมันก็จะฟังกันออกนะ
ครับ เรารู้กันอยู่ว่าใครดีกว่า
ใครตี เรารู้มันอยู่ใครเหนือใครใครตีดีใครตีไม่ดีจะยอมรับกันหรือไม่ยอมรับ
ใช่ครับ ใช่
แต่มันอาจจะมีข้อลบล้างกันได้เฮ้ยอ่ะผมยกตัวอย่างนะบางคนรัวดีบางคนสะบัดดีแต่บางคนคุกแปดไม่ดีพอถึงรัวดีบางคนสะบัดไม่ดีแต่ช่องไฟดีก็มี
อา
บางคนช่องไฟไม่ดี
อา ก็ถัว
นะ
ๆ ไป
เออมันมันก็ภาพรวม
ครับ
ดูว่าอ่าสมมติเปรียบเทียบอ่าสะบัดอ่าสมมตินะอ่าผมไม่ดีแต่คนคนนี้ดีแต่พอถึงรัวผมดีคนนี้ไม่ดี
อา ก็วัดกันไป
วัดกันไป
อ่าการการกวาดการสะบัดการมันคล้ายๆกัน
อันนี้คือรายรายละเอียดแต่ว่าเสียงแนวกลอนเนี่ยสำคัญ
อืม
ครูสมมุติว่าตีดีมาเลยอะ แต่ตีขาดว่าไงครับ?
อ่ะ
ตีดีแต่ตีขาด
อ๋อไม่นี่มันโทษหนักอยู่แล้ว <laughs> โทษหนักอยู่แล้ว
<laughs> โทษหนัก ขาดขาดขาดนี่โทษหนักครับ
ความจริงไม่น่าให้ให้อภัยเพราะว่าความจริงถ้าตีเดี่ยวเนี่ยก็ต้องท่องมาแม่นอยู่แล้วความแม่นความ
ครับ ครับ
มานะความที่ที่เราตั้งใจมาเดี่ยวเนี่ยตั้งใจให้ดีอยู่แล้วแต่เมื่อมาพลาดเนี่ยแสดงว่าไม่อะไรก็อะไรอย่างหนึ่งความประมาทหนึ่งหนึ่งอย่างเกิดขึ้นในเวที
ครับ ครับ
มีทุกที่และอีกอย่างหนึ่งไม่มั่นใจคนที่เคยผิดแล้วก็ซ้อมไม่ถึง
ซ้อมไม่ถึง
เนี่ย บางทีซ้อมซ้อมไม่ถึงเนี่ยพอถึงเวลามาแข่งเลยเนี่ยขี้เกียจซ้อมก็มีบางที
<chuckles> คงไม่ใช่ครูต่อมาขาดนะครับ ครูต่อมา
<laughs> ไม่ไม่ไม่มีใครตอบมาขาด
ครับ
รับรองได้ว่าถ้าขาดปั๊บเนี่ยจะรู้จากหน้าทับด้วยถ้าซ้อมกับหน้าทับจะรู้ว่าซ้อมกับ
ใช่ๆใช่ครับสิ
เครื่องประกอบจังหวะเนี่ย ทุกอย่างต้อง
อา
มาพร้อมแต่ในเมื่อมาไม่พร้อมเนี่ยไม่ไม่สมควรที่จะมา
สิ ครับ เสียงกับแนวครูให้ความสำคัญกับอะไรครับ เสียงกับแนว
เสียง ผมให้เสมอกันนะ
หรือมันต้องไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ใช่
ไปด้วยกันแนวเพราะเขาก็รู้ว่าเดี่ยวยังไงจะต้องให้แหลมหลาวไปเงี้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
อาให้มันปลาย ให้มันเรียว เรียวเข้าไป
ให้มันให้มันให้มันเลี้ยวไป
อา
ในในลักษณะของเดี่ยว
ๆ ครับ
แล้วก็ความสะอาดชัดเจน
ความสะอาดชัดเจนอา
อ่าชัดเจนแล้วก็บาดแผลน้อยที่สุด
ครับ บาดแผลน้อยที่สุด จริง ๆ มันอาจจะเป็นแบบนั้นนะ ใครผิดน้อย
อ่า
ใครพลาดน้อยนะครับ
อ่า
ให้ให้ให้เขาเพิ่ม เอ่อ ฝึกซ้อมให้มากกว่านี้หน่อยนะโดยว่ามีเวลาให้กับเครื่องดนตรีให้เยอะ
อา
นะแล้วจะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้อะไรได้จากสิ่งที่เราได้ปฏิบัติได้อย่างมากมาย
ครับ
นะครับเรียนรู้เยอะๆซ้อมฝึกฝนเยอะๆใช่ใช่
ให้มันเป็นธรรมชาติใช่ไหม ใช่ไหมครับ
อย่าอย่าอย่าไปเอาเขามาเป็นเยี่ยงอย่างเราต้องจากตัวเราเองเราต้องดันจากตัวเราเองขึ้นไปหาเขาไม่ใช่เอาเขาเป็นตัวอย่างแล้วก็เกณฑ์ปุ๊บเราต้องไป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 ให้ได้แล้วตอนนั้นมันจะคล้ายๆกับว่า
อ๋อ อ๋อ
สิ่งต่างๆที่เราสะสมมาเนี่ยมันจะหายไปหมดมันจะไม่เป็นธรรมชาติอ่ะ
อา
ค่อยๆค่อยๆขยับขยับขยับไป
อา
เหมือนกับที่ครูบาอาจารย์เขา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 สอนไว้อ่ะค่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันถึงจุดหมายเอง
อา อา
ไม่ต้องเอาตัวตัวอย่างคนอื่นมาเป็นเกณฑ์เอาไม่ต้องเอาชนะเขาเอาชนะใจตัวเองตัวเราเองพอแล้วแค่นี้
อา เพราะทุนมันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ประกวดกับประชันประชันมันเต็มที่นะประชันมันเต็มที่คือว่ามันฟรีสไตล์แต่ถ้าเกิดประกวดเนี่ยมันเป็นรูปแบบที่เขาตีกรอบมา
อา
เราจะต้องทำตัวให้เรียบร้อยไม่ไม่ว่าจะเป็นการบรรเลงหรือเขาจะดูตั้งแต่บุคลิก
ครับ อา
บุคลิกการนั่งสมมติว่า กับพูดง่ายระนาดที่ตีประกวดกับระนาดที่ตีบรรเลงต่างกัน
อา
ถ้าเกิดระนาดระนาดระนาดประกวดเนี่ยมันต้อง ต้องพูดง่ายคือผู้ดีอ่ะ
พลาดไม่ได้เลยเสียเออ
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดระนาดบรรเลงเต็มที่
อืม ก็ต้องเอาชนะใจคนดูด้วย
มัน ใช่ใช่มันต้องแบบกลเม็ดอะทุกอย่างต้องปล่อยออกมา
เออ อืม
แต่ทีนี้มันมันอยู่ที่ทุนอะทุนแต่ละคนอะ
อืม
การฝึกสมมติว่าเดือนหนึ่ง ฝึกแค่สองอาทิตย์กับอีกคนหนึ่งเดือนหนึ่งฝึกทุกวัน
อืม
อันไหนมันจะเก่งกว่ากัน นะความคล่องความปราดเปรียวความกระฉับเฉงโดยเฉพาะคนที่บรรเลงระนาดอะมันต้องกลเม็ดเคล็ดลับทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม
รัวสะบัดสะเดาะถ้าเกิดรัวแล้วไปไปไปคุกเหวี่ยงไปคู่แปดถ้าเกิดตีโอเคช้าไม่ได้แต่ถ้าเกิดเร็วๆรัวแล้วเหวี่ยงไปคู่แปดมันอาจจะพลาดเพราะนั้นแล้วทุกอย่างมันอยู่ที่การฝึกฝน
ใช่แต่แต่ละคนก็เอ่อเด่นไม่เหมือนกันนะบางคนตีพื้นดีบางคนรัวดีอะไรกัน
มันมันมันอยู่ที่ทุน
อยู่ที่ทุน
ทุนของใครจะมาทางด้านไหน
อา
ก็เหมือนกับความสามารถอะไอ้นี่โอ้โหพรสวรรค์เพียบไอ้นี่มีมีพรสวรรค์แล้วแต่มึงไม่แสวงหา
ครับ
แต่อีกคนนึงแบบฝึกเท่าไหร่ฝึกให้เยอะแต่ว่า พรสวรรค์ไม่มีมันก็เหมือนกันแต่มันมันนะเขาธรรมชาติเขาให้มาไม่เหมือนกัน
โอเค หาตัวเองให้เจอ
ใช่ <laughs> จัดครับ
<chuckles> ขอบคุณครับ เดี๋ยวประชุมต่อ